1 เดือนก่อนทอมมี่จะมายังแองเจิลโกรฟนะฮะนายกรัฐมนตรีของประเทศอิตาลีเนี่ยกำลังพูดถึงลิต้ากับเหล่าลูกสมุนของเธอว่าพวกเธอเนี่ยทำอะไรพวกเราชาวอิตาลีไม่ได้หรอก ยังไงพวกเขาก็ไม่ยอมอยู่ใต้การกดขี่ข่มเหง ของเธอเป็นอันขาดนะฮะโดยมีลิต้าเนี่ยฟังเข้าแถลงการของนายกอยู่ที่ มูนส์พาเลส แล้วด้วยความปากแซบของนายกนะฮะลิต้าก็สนองให้นะครับส่งสัตว์ประหลาดบุกอิตาลีแม่งเลย ส่งมาเนี่ยแบบกะเลยแบบตบปาก ให้รู้สำนึกนะฮะว่าพูดกับใครอยู่นะครับผมโดยสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย มาในรูปแบบหน้าตาคล้ายๆกับผลงานของดาวินชีเพื่อจะให้มันอินกับอิตาลีกับกรีกเลยพวกนี้นะฮะโดยมีชื่อว่าวิทูเวียนแมนนั่นเองนะครับ เมื่อวิทูเวียนแมนเนี่ยมาถึงนะฮะก็ตรงก็ไปเล่นงานนายกทันทีสอนให้รู้สำนึกว่าอย่ามาปากแจ๋วใส่แม่ใหญ่ลิต้านะเว้ยนะฮะขณะที่กำลังง้างมือตบเท่านั้นแหละตัวของพวก Power Ranger ก็มาขัดขวางเอาไว้ได้ก่อนนะฮะ เจสันนะฮะก็ย่ามใจไปแล้วว่าสามารถจัดการสัตว์ประหลาดได้แน่ๆก็เลยเล่นมุกกับทีนี่ไปหน่อยว่า เตรียมสั่งเมนูไจโรไว้ได้เลยเมนูไจโรเป็นเมนูอาหารของประเทศกรีซอิตาลีนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเมนูขึ้นชื่อมาถึงก็ต้องแวะกินซะหน่อยอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ว่ามัวแต่เล่นมุกสัตว์ประหลาดมันตั้งตัวได้ไงมันก็เลยโผล่มาปุ๊บซัดลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นมึนงงไปเรียบร้อยนะฮะตัวคิมเบอร์รี่ก็บอกนะว่าภาษาอิตาลีของเธอไม่ได้ใช้นานแล้วมันขึ้นสนิมหมดแล้วแต่ว่าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมันกำลังพูดคำของดาวินชีอยู่ใช่ไหมเจสันเขาก็บอกนะเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าสัตว์ประหลาดมันจะพูดอะไรตอนนี้มันจะตบนายกกันแล้วไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ยก็เอื้อมมือมาจะตบอ๋องดออกเสียงเหรอ แต่ว่าตัวเจสันเขาก็ teleport ไปก่อนแล้วก็เอามีดแทงไปที่ฝ่ามือของสัตว์ประหลาดให้แบบตกใจแล้วก็ชักมือออกมานะครับตัวเจสันเนี่ยเขาพยายามจะพานายกหนีนะฮะแต่ว่านายกบอกไม่ไป no I จะอยู่กับประชาชนของ I ซึ่งแบบ ไม่รู้อยู่เพื่ออะไรช่วยอะไรก็ไม่ได้ นะฮะแต่ว่ามัวแต่เถียงกันนั่นแหละสุดท้ายสัตว์ประหลาดมันหายเจ็บมันหายตกใจอ่ะมันก็เลยแบบคราวนี้กูเล่นแน่เตรียมจะสาวหมัดใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ก่อนที่จะจัดการได้เนี่ยตัวของไดโนเมกาซอสที่หายไปนานเนี่ยเขาก็โผล่มาฟันข้างหลังนะฮะจนสัตว์ประหลาดมันขาดไปท่อนๆไปซึ่งคนที่บังคับหุ่นเข้ามาฟันเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะก็เป็นพ่อหนุ่ม taste ดีอย่างแซคเทเลอร์นั่นเองนะครับ พวกเขาเอาชนะศึกนี้มาได้นะแต่ตัวของเจสันในฐานะของเรนเจอร์เนี่ยที่แบบ กูปกป้องนายกไง นะฮะก็เลยได้รับความชื่นชมจากประชาชนมากกว่าซึ่งแซคเทเลอร์แบบ กูเป็นคนจัดการได้นะ ก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยพอใจกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะฮะกลับมาที่ฝั่งของลิต้านะฮะสัตว์ประหลาดโดนจัดการไปเนี่ยปกติเธอต้องปวดหัวอยู่แล้วใช่ไหมแต่รอบเนี้ย เธอไม่ได้ปวดหัวนะเธอกำลังครุ่นคิดบางอย่างอยู่โกด้าเนี่ยเดินมาหาแล้วบอกว่าเอ้ยสัตว์ประหลาดที่แล้วเนี่ยมันเปลือยไปรอบนี้เราติดเกาะให้มันได้นะแล้วก็ส่งมันไปจัดการใหม่ ลิต้าบอกไม่เอาแล้ว ตอนนี้เธอแบบมีแผนใหม่แล้วที่จะจัดการแบบ พวกเรนเจอร์ได้แบบดีกว่านี้นะฮะ หลังจากจบเรื่องจบราวไปแล้วนะฮะแซคเขาก็เดินกลับบ้านของปกตินั่นแหละแต่ว่าก็มีพวก Putty Patroller จำนวนมหาศาลเนี่ย โผล่เข้ามาเล่นงานแซคเทเลอร์จนเขาสลบไปนะฮะแล้วก็ลักพาตัวแซคไปนี่พวกเองจะเอาแซคไปเซ็ตหย่อหรือเปล่าวะเนี่ย แซคที่รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีเนี่ยเขาก็เช็คนะเฮ้ยกูยังครบ32ดีไหมเนี่ยใครเอาไตกูไปขายหรือเปล่านะฮะแต่สุดท้ายมองไปมองมาก็มาเจอกับ ใบหน้าคนที่ คุ้นเคยนะฮะกับลิต้าลิปาซ่านั่นเองนะฮะลิต้าลิปาซ่าแบบเห็นแซคเจอหน้าเหวอใส่ปุ๊บเฮ้ยบอกไม่ต้องกลัว เธอมาดี แซคบอกดีกับผีอะดิลักพาตัวกันแบบนี้มึงจะมาปู้ยี่ปูยำกูใช่ไหม ลิต้าบอกไม่นะเชื่อเธอได้รอบนี้ไม่มีแผนการอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่งั้นเหรียญมัสเตอร์ดอนที่อยู่กับตัวของแซคอะต้องโดนยึดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลิต้าก็บอกนะว่าจริงๆแล้วเธอแค่ต้องการจะคุยกับแซคเป็นการส่วนตัวเฉยๆจะมาชมแหละว่าผลงานที่อิตาลีวันนี้ดีมากเลยนะแซคก็คิดในใจแล้วแบบมึงเหลี่ยม เหลี่ยมแน่ จะมาชมทำไมกูพังหุ่นมึงกูพังสัตว์ประหลาดมึงกูพังแผนการมึงนะ แต่เขาก็แบบ ก็ตอบไปด้วยความเป็นคนดีแบบ ไม่ใช่มันเป็นผลงานของคนในกลุ่มไม่ใช่เขาคนเดียว ลิต้าบอกไม่ ถ้างานนี้เนี่ยแซคไม่มาช่วยนะป่านนี้เจสันกับนายกปากแซ่บเป็นตัวนั้นน่ะมันโดนตบเละไปแล้วนะฮะแต่ว่าคนที่ได้รับคำชมเนี่ยมันเป็นเจสันไม่ใช่แซคซึ่งเธอรู้สึกว่า มันไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะแบบเนี้ย ลิต้าก็พูดต่อนะว่าจริงๆความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ยมันก็ เริ่มกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะถ้าแบบมีโอกาสเริ่มใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะแบบอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะ ฮะแล้วก็บอกมาซี่มาซี่มาซี่ฉันจะพาไปดูอะไรสักอย่างนะฮะซึ่งแซคก็บอก มันไม่น่าไปมันไม่น่าไปใครจะชวนอยู่ดีชวนเดินไปไหนคุณจะไปไหมผมถามก่อนนะฮะ แต่ลิต้าก็ท้าทายนะโอ้หรือจริงๆแซคกลัว พูดแบบนี้แซคขึ้นเลยบอกใครกลัวไม่กลัวเว้ยไปก็ได้แล้วเขาก็เดินเข้าไปด้วยกันทั้งคู่นะฮะ ตัวของลิต้าเนี่ยก็พาแซคเดินเข้าไปเรื่อยๆนะแซคก็สงสัยว่าพาไปไหนวะ ลิต้าก็เลยบอกอ๋อพาไปในวังนั่นแหละอยู่ในพระราชวังของเธอนะฮะแล้วก็บอกอีกนะว่า จริงๆแล้วลิต้าเองเนี่ยไม่ได้อยากใช้ความรุนแรงเลยนะ ไม่อยากให้มีการนองเลือดเลยนะฮะแซคก็บอก ไม่จริงอ่ะมึงสั่งสัตว์ประหลาดมาตีโลกกูประจำเลยจะบอกไม่ชอบใช้ความรุนแรงได้ไง นะฮะโกด้าที่แบบเดินตามมาด้วยก็เถียงนะก็ จริงๆสัตว์ประหลาดยักษ์เนี่ยพวกเราไม่ได้ใช้นะคนที่ใช้เนี่ยก็คือซอดอนส่งพวกหุ่นรบยักษ์มาก่อนพวกเราก็เลยต้องส่งสัตว์ประหลาดยักษ์ไป แซคก็เถียงว่าไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แบบนี้กูจำได้วันแรกที่มาเนี่ยซอดอนเอาพวกกูไปสู้กับพวกมึงเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาพามาให้เป็นเรนเจอร์พวกกูบอกไม่เป็นด้วยซ้ำแต่พวกมึงก็ต้องส่งพุตตี้กลับมาตีกูอีกสุดท้ายพวกกูเลยต้องจำใจแปลงร่างกลายเป็นเรนเจอร์แล้วพอจัดการพวกพุตตี้เสร็จ โกด้าก็ขยายร่างมาจะเหยียบพวกเขาซ้ำนะฮะสุดท้ายก็เลยแบบ อ่ะกูบังคับหุ่นก็ได้จนสุดท้ายก็ต้องจับพลัดจับผลูอ่ะกลายมาเป็น Power Ranger มันเป็นเพราะมึงเลยอย่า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 ลิต้าที่ฟังอยู่เขาก็รู้สึกว่าแต่ไม่ได้แล้วแบบเนี้ยก็แบบอ๋อ ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วพูดเรื่องจริงจังดีกว่าจริงๆก็เธอจะพูดเนี่ยก็คือ สิ่งที่ชาวโลกต้องการจริงๆเลยก็คือการ อยู่ใต้การชี้นำของเธอนะฮะถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยอยู่ใต้การชี้นำของเธอเนี่ยพวกเขาจะพัฒนาไปได้ยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะแซกบอก ใช่วะไม่น่าใช่นะไอ้คำว่าพัฒนาขึ้นของเธอเนี่ยมันหมายความว่าไงวะจะเหมือนลุงคนหนึ่งก็แบบไม่รู้บอกว่าจะพัฒนาให้ประเทศดีขึ้นมา8 ปีแต่ก็ไม่ดีขึ้นเลยไม่รู้ว่าแบบนี้มันเรียกพัฒนาขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะลิต้าบอกแซกดูดีๆก่อนโลกของเจ้าเนี่ยมันดีจริงๆแล้วเหรอแต่ว่า ถ้าเกิดอยู่ใต้การปกครองของเราเนี่ยเราสามารถแก้ปัญหาต่างๆของโลกได้หมดเลยนะแซกบอกอะไรนะพวกเราอะไรมึง ลิต้าเนี่ยเขาก็บอกแซกเนี่ยแซกเนี่ยสามารถเป็นได้มากกว่านี้เยอะเลยนะแซกสามารถยิ่งใหญ่ได้ในทีมของเธอลิต้านะก็ควักสิ่งนั้นขึ้นมาให้ดูซึ่งก็คือเหรียญ Power Coin อีกหนึ่งเหรียญที่แซกไม่เคยเห็นนั่นเองนะลิต้าบอกว่าเธอเข้าใจว่าการเป็นแบบ ไม่โนหนึ่งอ่ะมันเป็นยังไงนะฮะแล้วแบบร่วมมือกับเธอดีกว่าเพื่อให้โลกนี้มันดีขึ้นนะแล้วเธอก็ฉายภาพไป เป็น นักรบเรนเจอร์สีเขียวที่ยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนนะฮะ โดยคนที่ แปลงร่างเป็นนักรบสีเขียวคนนั้นก็คือแซกนั่นเองนะฮะ ลิต้าเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่เคยเชื่อในพวกเรนเจอร์เลยแต่ว่าเธอรู้สึกว่าเธอจะเชื่อได้นะถ้าเป็นเรนเจอร์ที่เหมาะสม แล้วก็ได้รับการชี้แนะที่ถูกต้องนะฮะแซกก็บอกนะอ๋อ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะให้ทรยศว่างั้นเถอะนะฮะลิต้ากับ แซกในวันที่โลกปลอดภัยเมื่อไหร่นะทุกคนก็จะเข้าใจเองแหละว่าใครเป็นคนช่วยเขาเอาไว้และพวกเขาจะรู้ดีว่า แซกทำเพื่อทุกคนนะฮะแซกเขาก็มองไปที่เหรียญนะฮะแล้วก็แบบ เธอก็พูดถูกแหละเราทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้นะโกด้าที่ฟังแบบเนี้ยเขาก็บอกเฮ้ยแซก พูดแบบนี้ มึงกลับฝั่งมาอยู่กับกูแน่เลยแบบเขาก็เลยชมเลยโอ้ยแซก you ฉลาดมากเลย you เลือกถูกแล้วที่มาอยู่กับพวก I นะแล้วก็ส่งเหรียญให้แซกเนี่ยเขาเอื้อมมือไปหยิบเหรียญนะฮะเหรียญได้อยู่ในมือเขาแล้วนะแล้วเขาก็ยิ้มกุ้มกิ่มซึ่งลิต้ามองแล้ว ส่งนี้มันสดแน่ นะเขาก็เลยบอกเฮ้ย สดแน่ทรยศเอาเหรียญกลับมานะฮะสุดท้ายแบบแซกเขาก็แบบเสียเหรียญไปโดนลิต้ายิงพลังใส่แต่ว่าตัวเขาก็หาโอกาสแบบ teleport หนีออกมาได้แซกที่หนีมาได้เนี่ยเขาก็มารายงานให้กับซอดอนทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ถามซอดอนว่าซอดอนมันเกิดแบบนี้แล้วเนี่ย ให้ I เนี่ยเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ยังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะซอดอนบอกเดี๋ยวช้าก่อน ขอพิจารณาก่อนขออยู่ในขั้นตอนพิจารณาก่อนว่าจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีแล้วเดี๋ยวค่อยแจ้งให้เพื่อนๆทราบทีหลังแซกเนี่ยก็ถามกับซอดอนนะว่าเขาแปลกใจมากเลยนะว่าทำไมลิต้าถึงรู้ว่า ตัวของเขาเนี่ยมีความปรารถนาอะไรอยู่แล้วก็ ทำไมถึงเลือกให้เป็นแซกเป็นคนที่ต้องแบบได้รับการทดสอบนี้นะฮะ ตัวของซอดอนเนี่ยก็เลยตอบแซกไปว่าเพราะว่าแซกเป็นมนุษย์ไงล่ะมนุษย์เนี่ยจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ด้วยกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ซอดอนภูมิใจมากนะที่ได้แซกมาเป็นหนึ่งในนักรบเรนเจอร์ของเขานะฮะ ซอดอนที่เห็นแซกยังทำหน้าครุ่นคิดอยู่เนี่ยเขาก็ถามนะว่าเฮ้ยแซกมีเรื่องอะไรหรือเปล่าทำไมแบบ ไม่สบายใจก็พูดมาได้นะแซกเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้สนตำแหน่งหัวหน้าหรอกนะฮะแต่ว่า เขาแค่รู้สึกเสียดายพลังที่เรนเจอร์เรามีแค่นั้นเองพลังเรามีเยอะแยะเราทำเรื่องต่างๆได้มากมายทำไมเราถึงไม่ใช้พลังนี้เนี่ยเพื่อทำให้โลกมันดีขึ้น ได้มากกว่าเดิมนะฮะ ตัวของซอดอนก็บอกใช้พลังเพื่อโลกมันก็ดีพลังที่มีมันมหาศาลอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่รู้เนี่ยว่าทำไปแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงจะเป็นบวกเป็นลบไม่ใช่เปิดตัวปุ๊บงานเข้าปั๊บ ขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องพิจารณากันไปก่อนว่าเมื่อไหร่ที่สมควรจะใช้พลังของเรนเจอร์ในการช่วยโลกนะซึ่งแซกก็พยายามจะเข้าใจในส่วนนี้แล้วเขาก็เดินจากออกมา แซกเนี่ยก็มาพบกับเพื่อนๆของเขาที่ร้านอาหารนะเพื่อจะเฉลิมฉลองชัยชนะในวันนี้ตัวของเจสันบอกมาแซก สั่งเลยพี่เลี้ยงเองน้อง ตอบแทนในสิ่งที่นายทำให้ฉันไม่กลายเป็นปลาหมึกบดโดนทับแบนพร้อมกับนายกในวันนี้นะฮะ เจสันก็ชมแซกอีกนะว่าเนี่ยถ้าไม่มีแซกนะเรนเจอร์มันไม่เป็นเรนเจอร์หรอกแซกฟังแล้วก็แบบโอ้ย proud เลย แบบรู้สึกดีขึ้นอ่ะแบบโอ้ยที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อนเห็นคุณค่านี่ว่า ดีนั่นแหละใครไม่เห็นคุณค่าเพื่อนเห็นก็ยังดีวะเจสันบอกว่าแซกสั่งเหอะสั่งอะไรก็ได้แต่ห้ามสั่งอาหารอิตาลีนะเมื่อกี้แล้ววันเนี้ยกลับมาที่พระราชวังบนดวงจันทร์ลิต้ากันนั่งครุ่นคิดอยู่นะครับ เอาใครดีว่าเหรียญก็มีแล้วจะไม่มีนักรบเรนเจอร์เป็นของตัวเองสักทีนะฮะเจ้าคนเก่าก็มาไม่ได้แล้วอุดมการณ์มันดีเรากล่อมล้างสมองมันไม่ได้แล้วต้องเอาคนใหม่แล้วกันคนที่แบบไม่เคยเป็นเรนเจอร์ที่อุดมการณ์ยังไม่ดีอ่ะแล้วในภาพเนี่ยกำลังฉายภาพชายหนุ่มใส่ชุดเขียวอยู่คนหนึ่งนะฮะระหว่างที่ลิต้าเนี่ยเขากำลังพิจารณาอยู่มันก็มีเสียงแทรกเข้ามานะฮะ
เขาจะทรยศเจ้า
เฮ้ย ลิต้าก็ตกใจเลยอยู่ดีๆเสียงใครว่ามันดังอยู่ในปราสาทปราสาทมันมีอยู่5คนอ่ะแล้วอยู่ดีมีเสียงใครไม่รู้โผล่เข้ามาใครก็ต้องตกใจใช่ไหมฮะเขาก็บอกว่า ใครอะแสดงตัวมาเลยนะกูแทงมากเลย เสียงมันก็ยังพูดอยู่นะ
เขาจะทิ้งเจ้า เขาจะไปเข้าร่วมกับฝั่งนั้น
ลิต้าก็ถามอีกอ่ะเฮ้ยใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมันเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแอบอยู่ในปราสาทกูมึงออกมาเลยเดี๋ยวมึงเจอแน่ เสียงนั้นก็ตอบกลับมานะฮะ
เมื่อไหร่ที่เจ้าพร้อมจะปกครองโลกอย่างแท้จริง เมื่อนั้นเจ้าจะรู้ว่าสิ่งที่ข้าพูดนั้นจริงแค่ไหน และตอนนั้น เจ้าจะได้เห็นข้าเอง
To be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.